เบื่อแล้วว่ามีแต่ชูมืออ่ะ งั้นขอเปลี่ยน catchphrase หน่อยละกัน ไหนๆก็ขึ้น stage ใหม่ แล้วก็อยากเปลี่ยน catchphrase นิดนึง
ไม่เตรียมด้วยนะ เอาเปลี่ยน catchphrase ด้วย
อ่า
ยังไม่เตรียมกันด้วยนะเออ
ไม่เตรียมด้วย
โอเค catchphrase นี้ก็เป็น
เซอร์ไพรส์นะคะ
catchphrase ที่เคยใช้แล้ว
ฮะ
อ่า
อืม
โอเค ถึงชื่อหนูจะเป็นของหวาน แต่ถ้าพี่ๆมองนานๆ ระวังจะต้านทานไม่ไหวนะคะ
ไปพวกเรา พวกเรา ลงดีกว่าลงดีกว่า
เดี๋ยวก่อน สวัสดีค่ะ พวกเราขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใครบินใครเบอร์เดนค่ะบ๊ายบาย
โอ๊ย ไม่อยาก
เฮ้ย
ไม่อยากทำต่อเลยอ่ะ
เฮ้ย ถ้ามา
มา
คนนี้
ให้ ให้แพนเค้กอยู่คนเดียวได้ปะ
ทุกคนเตรียมใจไปเลยนะคะคนนี้
เราบ่ายก็ catchphrase ใหม่แล้ว แล้วรอบเย็นจะเหลือเหรอ ก็ต้องเปลี่ยนอีกแล้วคิดสด
อ่า
โอเคมา ทุกคนต้องช่วยด้วยนะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เตรียมกันว่าไงนะ
เต้นด้วย
เต้นด้วยโอ
เต้นด้วยเต้นด้วย
เต้น
เคโอเค
เต้นด้วยนะทุกคน
ท่าอะไรก็ได้
เป็นอะไรอะ
เต้นด้วย
โอเคมา แพนเค้กต้องคู่กับฮันนี่ แต่ว่าตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร
ฉันยังไม่มองใคร
สวัสดีกำลังสบายไม่รู้จะมีแฟนทำไมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า
โอเค
สวัสดีค่ะ PancakeBNK โฟร์ตี้เอท ค่ะ
ขอ ขอที่หน้าเฟรมอีกรอบนะคะเมื่อกี้
ตามสบาย
แล้วแต่ ไปค่ะ เราไปเตรียมตัวกันดีกว่านะคะ บ๊ายบา
อืม บ๊ายบาย
ย
หมดความน่ารักก็มาที่ และแล้วก็มาถึง
อ่ะ มี catchphrase ใหม่ไหม
เอ
อย่าบอกว่าแพนเค้กเปลี่ยน
อ
catchphrase อีก
ไม่เปลี่ยนแล
อ่า ต้กใจหมด
วเอาแบบหวานๆหรือโจโจะ
เออ
เอาผสมมันผสมกัน
เขาบอกว่าเอาหวานด้วยโจะ
ผสมกัน
ก็จวนจวน
ด้วย
อ้าว
จวนจวน
อ่าใครลองได้ก็ช่วยลองด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
รวมถึง
เพลงด้วยเหรอ
ทุกคน
เตรียมเตรียมกันก่อนไหม
ไม่ต้องเตรียมหรอกได้อยู่แล้ว
โอเคโอเค
อ๋อ
โอเค
โอเค
เชื่อใจกัน
แพนเค้กต้องคู่กับฮันนี่ แต่ว่าตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร
นี่ฉันยังไม่เอาใครอ่ะ
สวัสดีกำลังสบายอ้าวไม่รู้จะมีแฟนทำไมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า
ไปค่ะทุกคน ไป เราลงเถอะ
สวัสดีค่ะเคยเป็นเคเฟอร์เดค่ะ ไม่ก็แบบว่าผสมกันไง ก็ตอนแรกก็โจก่อน ตอนหลังก็ลงไปนั่งเลย
เออ
หวานหวาน ถ้าอยากดูอีกก็ต้องมาอีกตอนรอบเย็นนะคะ
เด็กคนนี้มันร้าย
ยังทำอีกเหรอ รอบเย็น
รอบเย็นก็ต้องแบบว่าลงไปนั่งแล้วค่ะ
เออ
ตอนนี้
ต้องเต้นลาลิซ่าปะ
เออ
เออ
ได้ก็
เดี๋ยวทาริซ่าคืออะไร
ใจเย็น ไม่ไม่คือตอนนี้พี่ costume ข้างหลังคือแบบว่าเตรียมเตรียมไม้เรียวแล้วนะ
เออเอ้ย
มาเปลี่ยนชุดไปค่ะ
เปลี่ยน
ค่ะก็
ทุกคน
ชุด
ขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
ไปเตรียมตัวค่ะ บ๊ายบาย
เธอทำไว้ดีตลอดเลยนะเป็นเค้กฉันเครียดนะเนี่ย
มา ไปจ้ะลูก
เย้ อันนี้ เอ่อ ถ้าจุงใครขึ้นมาก็ต้องมาเต้นด้วยนะ
อ่ะ
อ่า
เฮ้ย อย่ามองมาทางนี้
อืม โอเค ฉันปักหมุดไว้แล้วคนนี้ต้องเต้นได้แน่นอน
หลบตากัน
ฉันเชื่ออย่างนั้น โอเค
อ่า
คนที่คุณก็รู้ว่าใคร
ฉันอยู่ไกลฉันรอดแหละ
คนที่มัดผมสูงๆหน่อย ไม่รู้ว่าใครเลย ไม่รู้ว่าใคร
เดี๋ยวนะ
ไม่ไม่ไม่ก็มัดผมสูงๆก็มีตั้งเยอะแยะเห็นไหมพี่อาหยีต้องมาสูงเลย
แกะผม อ๋อเยอะแยะ เออ
เออ ร้อนตัวร้อนตัวใช่ไหมคะร้อนตัว
แต่สูงสุดมีแค่นี้
นู่น มันหัวสูงมาก
หรือจะเข้าบ้างดีเข้าบ้างลงไปแล้วลงไปลากขึ้นมา
โอเคมา แพนเค้กต้องคู่กับฮันนี่ แต่ว่าตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร
อ่าฮะ
แต่แบบนี้กำลังสบาย
อ่าฮะไม่รู้จะมีแฟนทำไม
ไม่รู้จะมีแฟนทำไม
อ่า
ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า
ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า
เนี่ยสวัสดีค่ะแพนเค้ก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอทค่ะ
ไหน ไหนบอกไหนบอกไม่เต้นไหนบอกไม่เต้นพอเขาชวนมาเต้นนะ
พี่พี่เปพี่เปพี่พี่พี่ปายาตมองเหมือนเหมือนอยากเต้นอีกสักรอบไหม
ไม่ เฮ้ย
เอ้
ได้มาสามสี่
ย แพนเค้กต้องคู่กับฮันนี่ แต่ว่าตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร
ฉันยังไม่มองใคร
แต่แบบนี้กำลังสบาย
กำลังสบายอ่าฮะ
ก็ไม่รู้จะมีแฟนทำไม
อ่าฮะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า
ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย
ไม่เบา ไม่เบา
อ่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
ไปกันเถอะ
เสร็จเสร็จแล้วก็ไปแล้วนะคะ
ไปกันเถอะเนาะ
เสร็จแล้ว
ขอขอตัวไปเตรียมตัวนะคะ บ๊าย
หรือว่าอยากทำอีก
บาย
บาย
เดี๋ยวทุกคนคะ
มาถึง
เมื่อกี้แพนเค้กเดินลงไปแล้วทุกคนแพนเค้กแพนเค้กลงไปแล้ว